เรียกว่าคุ้มค่าสมการรอคอยของแฟน ๆ ค่ะสำหรับ 10 Years of Love The Star in Concert คอนเสิร์ตที่รวมรุ่นขุนพล The Star ทั้ง 10 รุ่น 50 ชีวิต มาระเบิดความมันให้ได้กรี๊ดสนั่นสนุกกันทั้ง 3 วัน 3 รอบ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ และวันนี้รายการตามติดชีวิตดาวก็ไปตามติดเบื้องหลังการเตรียมความพร้อม ของเหล่าเดอะสตาร์ก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วย ที่ว่าเบื้องหน้าสนุกสนานเฮฮาสุดๆนั้น ส่วนเบื้องหลังจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
ว้าว เดอะสตาร์น่ารักสนมาอยู่ในห้องนี้ด้วย ในครบรอบ 10 ปีต้องมีอะไรเป็นพิเศษครับนี่ 10 Year of Love ครับแหมพูดถึงบรรยากาศวันนี้ครับ อบอุ่นอบอวลนะครับ มีรูปดาวเห็นไหมครับ ดาวคือความฝันของพวกเราคือพวกเราเดอะสตาร์สีชมพูคือความรักวันนี้คอนเสิร์ตวันนี้ อัดความรักแล้วอัดความสามารถ ของน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนเต็มๆครับ เพื่อที่จะ แสดงพลังออกไปให้กับทุกท่านได้ดูนะครับ ในคอนเสิร์ตวันนี้ครับ ขอบคุณครับในฐานะที่เป็นพี่เดอะสตาร์รุ่นแรกนะครับ ดีใจครับที่เดินทางมาถึง 10 ปี แล้วเดอะสตาร์ได้คัดสรร นะครับ บุคลากรในวงการบันเทิงนะครับ ที่มีความสามารถนะครับ ที่จะประดับในวงการนี้ต่อไป
สวัสดีค่ะ นิวนะคะ
จิ๋วค่ะ
เดอะสตาร์รุ่นแรก
ถูกค่ะ
เบาๆนะคะสำหรับการเป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์ก็ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึงสักทีนะคะ วันที่เรามีคอนเสิร์ตร่วมกันกับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่จะบอกว่านี่คือบรรยากาศที่เรารอขึ้นโชว์ใน part ของมิวจิ๋วอยู่นะคะ ก็อย่างที่เห็นชุดนี่เป็นแนวของมิวจิ๋วไม่ได้เอามาจากบ้านนะที่มาจาก <laughs> ก็เป็นแนวที่เราจะมีโชว์ทั้งไม่รักไม่ต้องที่มีท่าเต้นใหม่นะคะ แล้วก็เมดเล่เพลงฮิตของเราเองด้วย
แล้วก็เพลงพิเศษที่อยู่ในอัลบั้ม 10 Years of Love ค่ะ
ใช่
ก็เราสองคน The Star 5 ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอกันอีก แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนโตขึ้นเนาะ เพราะว่าได้มาทำงานได้มาเจอกับอะไรที่เข้ามาเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าทุกครั้งที่มาเจอกันเราก็มีความสุขมากตารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก อบอุ่นค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบ 5 ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือ 10 ปีเดอะสตาร์ทุกคน 50 ชีวิตในวันนี้มารวมกันมันเป็นอะไรที่แบบ พูดยากเหมือนกันนะ มันไม่ใช่จะ
มันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะเนาะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
บ่อยๆ
ที่จะได้มารวมกันขนาดนี้ ต้องบอกว่าบ้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นไม่ใช่แค่พวกเราทั้ง 50 ชีวิตคือมันเป็นบ้านของพวกเราทุกคนทั้งแฟนแฟนทั้งทีมงานทุกอย่างเราอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวจริงๆ แล้วเราก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้ถึง 10 ปีแล้ว มันยิ่งใหญ่มาก
อย่าลืมนะครับ ติดตามชม ภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะครับ The Star ปี 10พวกเราทุ่มเทแรงกายแรงใจแรงกายกันมากนะครับ
นี่รายการนี้พี่ตามติดชีวิตดาว
นั่นแหละนี่คือเบื้องหลังไงครับ
ใช่ไงเขาตามติดชีวิตดาวคนไหนนะเจ๊งดับเดือดหมดเลยดาวน่ะ
คุณเหรอครับ
ใช่คนแรกเลย
พี่คนแรกเหรอวันนี้แต่งตัวดีนะครับผมว่าคุณแต่งออกมาแล้วเหมือน
ผมเหมือนดาราเหรอครับไม่ใช่ครับ
เหมือนเดิมครับ
อยากได้รูป3คนครับแต่ว่า ก็สองดิวหล่อเขาก็โอเคเขาก็ happy ดีครับแต่ไอ้ดิวตรงกลางนี่ต้องบอกว่านะนอกจากจะโพสท่าได้กลัวสารแล้วนะยังดูแตกต่างคนอื่นด้วยนะก็แต่ก็โอเคเราก็อยากได้แบบให้มัน feeling แบบเหมือนแบบเป็น triple ดิวไงเพราะว่าเป็นคนที่แบบชื่อซ้ำกันเยอะที่สุดในที่นี่ด้วยก็แต่ออกมาดีนะเดี๋ยวให้ดูรูป นี่เห็นไหม ดูตรงกลางสิเหมือนกับตอนนี้เรายังไม่มี คนที่แบบจะมาถ่ายรูปเล่นอะไรแถวนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรากล้องมาเราก็น่าจะได้ถ่ายน้องๆได้ถ่ายแบบเพื่อนๆเก็บไว้เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นความทรงจำที่เรามาร่วมคอนเสิร์ตแล้วเราก็ได้มาสนุกสนานกับน้องๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่บ่อยๆนะครับการถ่ายภาพเก็บเอาไว้เราก็จะได้เห็นว่าน้องๆแต่ละคน เขาเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนจากวันนี้จนถึงอนาคตหรืออาจจะอีก10 ปี 20 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็หนึ่งนางแบบของเรา
บอกเลยว่าพี่รุธถ่ายสวยมากค่ะแต่ที่คิดว่าตัวเองสวยอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย คือพี่รุธถ่ายให้สวยกว่าตัวจริงพี่สวยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้กลายเป็นซุปเปอร์สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่า 10 ปีมีหนนะคะสำหรับ 10 Years of Love The Star in Concert งานนี้เหล่า The Star ก็ทุ่มเทกันสุดๆ ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นเพื่อให้คอนเสิร์ตนี้ออกมาสนุกถูกใจ แฟนคลับ The Star ที่สุดเลยละค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ต 10 Years of Love The Star in Concert นะครับผมก็วันนี้ก็มาถึงวันเล่นจริงแล้ว
ใช่ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะว่าเราได้รวมตัวกันของเราพี่น้อง The Star ทั้ง 10 รุ่นนะครับ
ครับ วันนี้เป็นรอบที่2นะ
ใช่ครับ
ถือว่าเมื่อวานคือวันศุกร์วันนี้คือวันเสาร์ที่เราเล่นก็คือ วันนี้คนแน่นเลย
เต็มเลยครับ
คนมาเต็มมากแล้วก็ รู้สึกว่าอบอุ่นมากนะครับคิดว่ามัน มันหาโอกาสแบบนี้ได้ยากมากๆนะคือ อย่างที่หลายๆคนน่าจะเข้าใจคือผมรู้สึกว่า ครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นแค่คอนเสิร์ตธรรมดาแต่ว่ามันคือการรวมกันของครอบครัว คือรู้สึกอบอุ่นมากครับได้มาเจอกันเนี่ยอย่างพี่สนเนี่ยเพิ่งจะมาได้ร่วมงานกันจริงๆจังๆนี่คืองานเนี่ย
ผมเหอะแค่ไหนเห็นไหมครับผมมีก่อนพวกเขาอีก
เขามีครบ
ผมมี
แล้วเขามาขอแบบลายเซ็นน้องๆอะไรเงี้ย
ผมมีทุกคนครับ
น่ารักกว่าล่ะ
เหมือนกับผมเพิ่งได้เดอะสตาร์มา
เราก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมารวมตัวกัน50 คนนะครับเรียกได้ว่า พวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันรักในเสียงร้องเพลงเหมือนกันแล้วก็ นานๆทีมีหนนะครับในโอกาสแบบนี้ซึ่งโอ้โห10 ปีจัดครั้งหนึ่ง
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2แต่ว่าความมันก็จะมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอน
มันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ผมจะบอกเลยว่าผมมันตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีแล้ว
อ๋อว่าเต้นมันเลย
หน้ามัน
ดีใจมากครับยิ่งได้ร้องเพลงกับพี่ชายคนนี้นะครับ
เมาหน่อย
รู้สึกมั่นใจมากจริงๆมั่นใจว่าหน้าตาดีกว่าพี่ตั้มครับ
มั่นใจว่าโชว์เราดีแน่ ไปสัมภาษณ์กับกัน
หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่สักจับฉันคงต้องจับ
มันก็เป็นการคิดว่าคงไม่มีโอกาสขนาดนี้แล้วแหละที่จะมารวมกันเยอะขนาดนี้50 คนแล้วก็ คือมันเจอหมดอะเจอทั้งความวุ่นวายเจอทั้งความสนุกสนานแต่คือในความวุ่นวายเหล่านี้แหละเรารู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์แต่คนเวลาแบบซนๆกันหรือว่าแบบพี่เขาตามหาก็ไม่เจออะไรเงี้ยมันสนุกเรารู้สึกว่าเราได้แกล้งเขาเราสนุกอะ
ตั้ม
เมีสองตั้ม
สองตั้ม
ดิวหันสามคน
แต่แปลกใจล่าสุดเมื่อกี้เดี๋ยวเขาตูม อ้นไหน มีอ้นเดียวหรือเปล่า อ้นไหนอ้นไหนอ้นไหนอ้นมีอ้นเดียวครับผม
ฉันจะคอยเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady
ผมประทับใจ Let It Go แก้ม
เนาะ คือหนึ่งเลยคือมันเซอร์ไพรส์อ่ะหลายๆคนที่คนดูเขาต้องเซอร์ไพรส์เขาไม่คิดว่าจะได้ฟังเพลงนี้ในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วคือมันมาในแบบอลังการแบบที่แบบเวทีทั้งเวทีเป็นของพี่แก้มคนเดียวเลย
และนางเป็นผู้หญิงที่เป็นแชมป์คนเดียว
คือยืนกันอ่ะเดอะสตาร์10 คนนะยืนกันตอนเปิดตัวเพื่อเราตรงนั้นนะหันไปแล้วแบบ
หันไปแล้วอุ้ยผู้ชายใส่วิก พี่แก้ม
พี่แก้มพี่แก้ม
พี่แก้มเดอะสตาร์
ผมชอบ ละครครับ ทีโพดำ
เดอะสตาร์
พูดไปใช่คือคนดูเขาไม่คิดว่าเดอะสตาร์แบบจะมาเล่นตลกได้ถึงขนาดเนี้ยเพราะมันแบบ dialogue คือมันฮามากแล้วคือตัวละครมันแบบ character มันชัดมาก
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงปืน
ไม่มีอะไรครับน้าผู้ใหญ่ที่ปากมีเสียงกันนิดหน่อย
ก็ไม่เห็นจะแปลก มีปากมันก็ต้องมีเสียง
ตกลงที่เล่นเมื่อกี้ต้องขำใช่ไหมครับน้าผู้ใหญ่
เฮ้ย
วันนี้เรื่องราวในโชว์ผมเป็นทหารเรือครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบว่าใส่ชุดเป็นยูนิฟอร์มทหารเรือหรือว่าเป็นสไตล์ย้อนยุคนิดนึงก็คือชุดขาวตัวนะครับมันจะมีการเปลี่ยนผ้าพันคอแบบ เรโทรนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมีเสื้อหนังครับให้บรรยากาศแบบทหารแบบในหนังทหารเก่าๆอะไรเงี้ยครับผม ข้างหลังเนี่ยซ้อมกันแบบว่าดูเดือดมากทั้งฮาทั้งสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นคอนเสิร์ต ที่ผมว่าหาดูที่ไหนไม่ได้ละเพราะว่า เยอะจริงๆครับ
อันนี้คือแดนเซอร์ครับ ซึ่งเป็นแดนเซอร์ที่ผมต้องบอกว่า คือถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็มีคนอื่นมาเต้นให้เยอะแยะ แต่ขึ้นเวทีแล้วก็ตอนนี้ความรู้สึกคือแบบ คือต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับ ไม่ได้ตื่นเต้นกับคิวตัวเองตื่นเต้นกับพวกนี้ครับ ไม่ใช่ ตื่นเต้นว่า คืออยากทำออกมาให้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะ โชว์อลังการแน่นอนครับผมแสงของผมก็จะเยอะกว่าคนอื่น เพราะว่ามีสิ่งที่คนอื่นไม่มีเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวรอดูหน้าเวทีครับผม ตอนนี้เพลงคอนเสิร์ตมาแล้ว ขอยืนตรงสักครู่
จนสุดใจ จะเป็นดาวดวง
IPS โชคดี เจอกัน
ความฝัน หายต่อหายเลย หมอแต่ผมไม่เคยทำหมอทำผมเลยมันจะไปยากอะไรของคุณครับนี่ไง เดี๋ยว มึงเอานิ้วโป้งปิดไว้ทำไม แล้วลมมันจะเข้าได้ยังไงอ่ะเอานิ้วโป้งปิดไว้ผมก็ตายดิ เดี๋ยว นี่ทำไปมาสอนหมอทำไมอ่ะ ทำดิ แล้วนิ้วชี้ปิดทำไมอ่ะ ไอ้ ลิ้นมันขาวมากเลยมันเป็นเชื้อราช่องปากหมอเดี๋ยวมันตายหมอช่วยหมอเถอะยังไงสองคนพร้อมกันจูบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม